ส่องนโยบายพรรคการเมืองปี 66 ที่กำลังจะมีการเลือกตั้งกันหน่อยดีกว่า พรรคแรกของเรานะครับพรรคพลังประชารัฐหรือพปชร.พรรคนี้มีจุดขายเรื่องนโยบายกลยุทธ์หาเสียงแนวทางทางการเมืองของแต่ละพรรคอย่างไรบ้างพรรคพลังประชารัฐนำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนำเสนอนโยบายเพื่อรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งประกาศพร้อมเดินหน้าจัดทำนโยบายบัตรประชารัฐ700 บาทต่อเดือนให้กับประชาชนเริ่มมีผลทันทีหลังจากที่พรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ล่าสุดพรรคพลังประชารัฐนำเสนอนโยบายที่เกี่ยวกับการทำมาหากินให้กับพี่น้องประชาชนสามารถมีที่ดินเป็นของตัวเองและแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอย่างยั่งยืนภายใต้สโลแกนมีเราไม่มีแล้งมีน้ำไม่มีจนและอีกสโลแกนมีเรามีที่ทำกินมีที่ดินไม่มีจนคาดหวังทำให้คนไทยและเกษตรกรมีที่อยู่อาศัยและสามารถทำกินบนที่ดินของตัวเองนอกจากนี้พรรคพลังประชารัฐยังมีแนวทางการหาเสียงด้วยการโฆษณาก้าวข้ามความขัดแย้ง พร้อมสานสัมพันธ์กับทุกฝ่ายเพื่อเดินหน้าสร้างพลังแห่งความปลองดองและสามัคคีและพร้อมร่วมมือกับทุกฝ่ายหาทางออกร่วมกันเพื่อนำพาประเทศไทยไปสู่เป้าหมายที่ดีที่สุดสำหรับคนไทยทุกคน แคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคหนุ่มในวัย 77 ปี